สวัสดีค่ะ คลิปวิเคราะห์นะคะ ดวงของคุณเฮนรี่หลิวเนาะ ก็พอดีว่ามีลูกเพจนะคะ มาขอให้ทำให้หน่อยหลังจากที่ไปทำคลิปวิเคราะห์ดวงของคุณหวังเหอตี้เนาะ ก็จะมีลูกเพจขอดวงเฮนรี่หลิวว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบดูเป็น artist น่ะ เพราะว่าเป็นศิลปินนะ แต่งเพลง แล้วก็วาดรูปนะคะ แล้วก็มี character ที่ค่อนข้างโดดเด่นน่ะ มาดูกันว่าในพื้นดวงเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีสเปคของสาวๆแบบไหนนะ ก็ค่อนข้างยอมรับในฝีมือค่ะ เนื่องจากหน้าตาบุคลิกเขาเนี่ย ถามว่าดูเป็นคนสะอาดสะอ้านไหม ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีตุลนะ รักสะอาด ชอบความหรูหรา ตัวเองจะดูดี ดูแบบบุคลิก ดูเป็นผู้ดีอ่ะ ดูเป็นคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขาก็มีดาวอังคารอยู่ในราศีธาตุลมเหมือนกัน มากมากเลยนะ จะบอกว่าคนที่มีดาวอังคารอยู่ในราศีธาตุลมเนี่ย อังคารมันเป็นไฟเนาะ คราวนี้ไปอยู่ในธาตุลมอ่ะ ความตั้งใจความทำอะไรแล้วเนี่ย มัน มันมีความกระฉับกระเฉงอ่ะ มันไม่เคยอยู่นิ่งเลยนะคะ ทำอะไรเนี่ยอยากจะทำแล้วก็ทำอีก ทำอีก ไม่ได้ ไม่มีหยุดหย่อนน่ะ เหมือนมี energy ตัวเองตลอดเวลา แต่ว่าคือเราไม่รู้เวลาเกิดเขาเนาะ เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วธาตุไฟของเขาเนี่ยมันอยู่ในเรือนอะไรอะนะคะ แต่ด้วยการที่มันไปอยู่ในธาตุที่ส่งเสริมอะ energy การขับเคลื่อนหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะเป็นคนค่อนข้างมีความกระฉับกระเฉง ไม่มีวันหมดนะ แล้วก็มีดวงของคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนมากๆ ที่มีดาวอังคารอยู่ในราศีธาตุลมนะคะ ก็แสดงว่ามันเป็นพื้นดวงจากความทรงพลัง แล้วก็อยู่ในเรือนที่ดีด้วยนะคะ คราวนี้แต่ดาวอังคารมันทำมุมไม่ดีกับทั้งเนปจูน แล้วก็ยูเรนัสนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่เขาจะต้องเหมือนเปลี่ยนแปลงสถานที่เวลาอยากจะมั่นคงอยากจะอะไร มันก็อยากจะ มันก็จะมีเหตุทำให้เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าในพื้นดวงของเขาเนี่ยเขามีดาวความสำเร็จอยู่ประจำตัวเลย เกิดมาพร้อมดาวความสำเร็จ เพราะฉะนั้นจากพื้นเพครอบครัวพื้นฐานก็ในพื้นฐานครอบครัวค่อนข้างมีความมั่นคง แต่ว่ามันจะมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่ย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลูโตอยู่ในราศีพิจิก เป็นคนมีซิกเซนส์นะ มีสัญชาตญาณ ค่อนข้างเกิดมาหลายชาติภพ แล้วก็รู้ว่าต้องทำอะไร ทำยังไง พลูโตกับพฤหัสนะคะ ทำมุมดีแถมพฤหัสกับดาวศุกร์ทำมุมดี โอ้โห รวยค่ะ รวยมากๆเลยแน่นอนนะ ทำอะไรก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง มีช่องทางการเงินได้หลายทาง ดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุไฟ อืม เป็นคนใช้จ่ายเยอะนะคะ ใช้เงินเก่ง ใช้เงินเปลืองนะ ด้วยความใจดีใจอ่อนของตัวเองแหละ เพราะว่าพฤหัสอยู่ใน ราศีธาตุน้ำเหมือนกันใจดีใจกว้างบางทีมากจนเกินไปด้วยนะแล้วก็ให้ระวังความใจดีใจกว้างให้คนอื่นมากจนเกินไปแล้วก็คิดอยากจะไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้ผลนะอืมเป็นดวงที่เป็นอาซิสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากดาวจันทร์อยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะแล้วเป็นราศีมีนด้วยราศีเรือนที่สิบสองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีอารมณ์ความดีฟความลึกความแบบว่า คือ คิดอะไรแบบลึกซึ้งไม่ได้ไม่ไม่ง่ายเลยที่จะเข้าใจอารมณ์เวลาอ่อนไหวก็อ่อนไหวมากเวลาเข้าใจถึงบทเพลงความรักก็จะเข้าใจอินดีฟลึกซึ้งแบบที่คนคาดไม่ถึงนะคะแต่ด้วยความที่เขามีดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุไฟ แล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับดาวจันทร์เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้โรแมนติกจ๋าแต่ว่าเวลาอินดีฟเวลามีอารมณ์เนี่ยมันจะแสดงออกมาแบบค่อนข้างดูแบบมีความเพ้อเพ้อหรือมีความฟุ้งซ่านมีความนอยเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า ก็มีความโรแมนติกนะเนื่องจากเนปจูนกับจันทร์ทำมุมดีไม่ใช่เป็นคนที่พยายามคิดจะหลอกลวงใครอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ด้วยความที่ดาวศุกร์อยู่ในราศีธาตุไฟอ่ะมันเป็นความเจ้าชู้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนเจ้าชู้มากๆแล้วก็ชอบผู้หญิงเซ็กซี่นะมีความเร่าร้อนแล้วก็รักอิสระในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการผูกมัดหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะไม่สามารถเอาชนะใจของคุณเฮนรี่หลิวได้เลยนะเนื่องจากทั้งดาวอาทิตย์นะก็อยู่ในราศีธาตุลมด้วยเช่นกันนะคะถึงอยากจะมั่นคงมันก็จะต้องมีเหตุทำให้เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงในด้านชีวิตการใช้ชีวิตเดินทางไปมาการอยู่กับใครสักคนจะต้องมีการแบบว่าไปมาหาสู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือเจอกันบ้างอะไรเงี้ยความรักจะเป็นอย่างนี้เพราะจะมีการเดินทางบ่อยแน่นอนนะคะคราวนี้ ดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในราศีธาตุไฟอ่ะ เอ่อก่อนหน้านี้น่าจะมีใครเข้ามาแล้วค่ะหลายปีละแต่ว่าถ้าช่วงนี้เมื่อประมาณสักปีครึ่งน่าจะมีเรื่องทุกข์ใจและมีเรื่องเกี่ยวกับความรักที่ไม่ค่อยได้อย่างใจคราวนี้ถ้าจะเป็นรอบอีกสักรอบหนึ่งที่จะสามารถเจอใครบางคนแล้วก็ หรือมีผลงานนะอาจจะไม่ใช่ความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เป็นผลงานหรือมีชื่อเสียงด้านการงานเข้ามาน่าจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะคะช่วงประมาณมีนาสอง สองศูนย์สองห้าเป็นต้นไปส่วนความรักจะสามารถลงตัวหรือสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวกับใครได้เนี่ยต้องรอไปหลังจากนี้สักประมาณปีครึ่งในสามปีมีโอกาสที่จะมีความรักที่สุกงอมแล้วก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือสร้างครอบครัวกับใคร ในช่วงปีหน้านะคะ มีโอกาสที่คุณเฮนรี่หลิวจะมีชื่อเสียงมากๆ เป็นที่นิยมได้รับความรักหรือเจอใครบางคน แต่อาจจะไม่ได้แบบ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักอะ มีโอกาสที่จะปิ๊งใครหรือมีความรักที่แบบดีนะ แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบ อยู่แล้วมีความสุขแบบโอ้แฮปปี้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องเดินทาง ก็ถ้าใครรอผลงานนะคะ มองว่าน่าจะเป็นปีหน้า เนื่องจากปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของคุณเฮนรี่หลิวมาก พอพฤหัสจะกลับไปที่บ้านตัวเอง จะเป็นช่วงเวลาที่ เหมือนกับเขาจะได้รียูเนียนอะไรใหม่ใหม่เก่าๆ แล้วก็กลับมามีชื่อเสียง ได้รับความนิยม ได้รับการชื่นชมอะไรอีกสักครั้ง ก็รอผลงานนะคะ เพราะว่าเป็นทั้งไอดอลเนาะ วาไรตี้ด้วยนะคะ แล้วก็โอ้ นักร้องเนาะ ค่อนข้างเก่ง เป็นคนค่อนข้างมีเป็นศิลปินในตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วาดรูปด้วย ก็ ขอให้เป็นศิลปินที่แสดงผลงานแล้วก็ ทำให้ entertain เรานะ เราได้ชื่นชมกับผลงานเขาต่อๆไปค่ะ